ครับผมสวัสดีครับผมแม่น้องกระจอมครับ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า ฟังเลยค่ะ
อ๋อคนมีโชคเลยครับนี่
จ้าจ้า
<laughs> บอ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งหน้าจอ
<laughs> โอ้ โอ้สองรอบ พอดีเมื่อกี้นี่
อ๋อ
แม่น้องกระจอมโทรมาอัน
ค่ะ
<coughs> อยู่กับอาจารย์ไข่อยู่ครับพอดี เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาไกลมาจากทางกรุงเทพ
อืม อืมจ้ะ
มาถวายเพลครับผม
อ๋อดีเนาะ
ครับ ผู้มา หดน้ำมนต์น้ำ
อืมจ้าจ้า
ปูสม มาจากขอนแก่นครับเพิ่นเพิ่งกลับกันไป
จ้า
จังหวะของก็ได้โทรหาครับผม
ค่ะ
<laughs> กินข้าวเที่ยงไปครับนี่
ตอนนี้ บ่ทันได้กินหรอกจ้ะเดี๋ยวเล็กน้อยพุ่นละ
อ๋อ บ่ายโมง เดี๋ยวนะตอนนี้บ่าย
ค่ะ บ่มันบ่เคยได้ตรงเวลาจักเที่ย
<laughs> บ่ได้กินคือกันครับจักหน่อยคือกัน
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวเอาแนวทางแนวทางฝาก เอฟ ซี ก่อน <laughs> หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
โอ้สามตัวแตกเนาะครับศูนย์เก้าหนึ่งเนาะ
หนึ่งศูนย์เก้าสามศูนย์แปด
วันเกิดน้องก็จอม
จ้ะ
เออบ่แม่นอายุอายุเนาะครับเนาะ
ค่ะ อายุรวมกันค่ะ
ครับอ่าปีที่แล้วผมอายุเก้าขวบ ปีนี้ผมอายุสิบขวบ
จ้ะ ค่ะ
ครับ กับ เอฟ ซี เนาะครับเพิ่นกับ กะจับหนึ่งศูนย์เก้าคุณแม่กะจับหนึ่งศูนย์เก้าออกมาร่วมกัน
ค่ะ
ครับออกตัวน้องเพิ่นย้ำตัวนี้ให้เนาะ โอ้สนอก
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นถือหลายบ่ครับทั้งพุ่น
เออก็มีผู้ถืออยู่หรอกค่ะผู้ได้หน่อยได้หลายตามธรรมชาติน่ะ
ตามธรรมชาติติ
ค่ะ ผู้ทุนหน่อยก็ได้หน่อยผู้ทุนหลายก็ได้หลายน่ะ
ครับ แม่น้องก็จอมกสิมานอยู่ที่ครับเงินนี้ก็ได้เนาะ
ว่าว่าอยากเว้าเลย
<laughs> แต่ว่าก็ดีใจนำ อ่า เอฟ ซี
จ้ะ
ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภกันอยู่ดอกครับงวดนี้ก็ได้หลายอยู่ครับ
จ้ะ ดีใจนำเพิ่นผู้คนได้หลายผู้คนได้หลายก็ได้หลายค่ะคือดอกจ้ะ
ครับผู้เพิ่นได้หลายก็ได้หลายครับก็ก็
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้คือกันซื้อแต่ตรง
ซื้อแต่ตรงติ
บ่เอาโตดก็มี
<laughs>
มีบางคนดีใจข้างอีกซื้อตรงเป้ง เรานึกว่าออกหนึ่งศูนย์เก้าวันนั้นบ่ได้โตดพะนะเลยบ่ได้แบบนี้
เออ อ๋อ <laughs> โอ้ยแต่
การแม่นอน ซื้อเลขฉลาดกว่าหมู่แล้วยังมีคนบ่ฉลาดกว่าเราอีกจังวะ
<laughs>
โอ้ย
บ่เพิ่นก็สิมั่นใจ
เป็นจังไดเนาะ
อ่าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะเพิ่นมั่นใจศูนย์เก้า
จ้ะเพิ่นมั่นใจ จ้ะศูนย์เก้า
เพิ่นว่าศูนย์คิดว่าสิน่าสิมาหลัก
แม่นค่ะ
น่าสิมาศูนย์เก้า
แต่งวดนี้ก็สิมาเลขเก่าอีกเด้
เลขเก่า
นั่งอยู่ต่องวดต่องวดกับคืนวันพระโอ้ยอยู่โลตัส
<laughs> ครับ อ๋อมามาซื้อของบ่ครับ
พอดี มาซื้อรองเท้าให้ลูกชายค่ะ
ครับ
จ้ะ
จังว่าช่วงต้องงวด มื้อเช้าวันที่สามที่ผมโทรไป
ค่ะ
แม่น้องก็จอมบอกว่า ตัวเลขบ่ทันได้ชัดว่าตีที่น้องเพิ่นนั่งต่องวด
ค่ะ
ก็เลยว่ารอวันพระเด้อหลังวันพระเพราะว่าจะนั่งเบิ่งอีกรอบนึง
โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่
ครับมื้อวันพระกับมื้อว่าน
คืนนี้พอเพิ่น ทำพิธีอาบแสงจันทร์เนาะคืนสิบห้าค่ำ
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นก็นั่งให้ก็ ได้เป็นเลขตัวเก่าคือเอาจากงวดนี้
เลขตัวเก่าที่ครับ
อันนี้เป็นเลขต่องวดแรกเลขต่องวดกับ กับเลขหนึ่งคืนนี่มันเป็นประมาณเดียวกันนะจ๊ะ
อืมก็คือว่านั่งก็เห็นตัวเก่านั่นล่ะ
ก็เลย จ้ะเห็นตัวเก่า
อืมแต่ว่าต่องวดน้องเก้าจอมเพิ่นเขียนไว้สองตัวเด้
ค่ะเพิ่นเขียนไว้สองตัวบัดนี้เพิ่นลบออกแล้วตัวนั้น
ครับ หนึ่งสี่น่ะนะที่แรก
เพิ่นลบออกแล้วตัวนั้นแล้วเพิ่นก็เขียนใหม่ก็คือจ้ะ
ครับ ที่แรกเขียนไว้หนึ่งสี่ก่อน
ค่ะหนึ่งสี่ก่อน
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ก็ฝากให้เด้อหนึ่งสี่เพราะแม่มักอันนี้แม่จัดไปอ่อนๆแล้วล่ะ
โอ
ใบสอง้ใบว่าเป็น
ฮะ จับลอตเตอรี่ไว้แล้วติ
ว่าเป็นจะใช้ กล้าจับไว้แล้ว
ครับ
สั่งจองไว้เรียบร้อยสองใบหรือสี่ใบก็บ่ฮู้แล้วแต่เพิ่นสิจัดให้สั่งไว้แล้วลอตเตอรี่
ครับ หนึ่งสี่นี่บ่ครับ
จ้า โอ้ย
อืม แล้วบัดนี้มื้อคืนนี่เลยครับเป็นจั่งใดมื้อคืน
เมื่อคืนนี่ รู้สึกว่าสิให้เหมือน เหมือนไอ้เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์จ้ะเหมือนว่าเป็นเลขตัวเดิม มองเบิ่งกับเลขตัวเดิมเบิ่งจังนึงกะ เจ็ดเก้าศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นก็เขียนตกงอกขึ้นเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นก็ว่า เจ็ดเก้าศูนย์ล่ะ แล้วก็สองตัวก็ว่าหาสองจ้ะเขียนให้
อ๋อ
ไปบนไปล่างได้เบิดเด้อจ้าเลขนี่
อ๋อๆหมายถึงว่าเลขตัวเก่านี่บ่แม่นตัวเก่าที่นั่งต่องวดบ่แม่นหนึ่งสี่แต่ว่าเป็นเลขตัวเก่าที่ออกไปแล้ว
ค่ะเลขตัวเก่าที่ออกไปแล้ว
อื
ห้าสอง
ม
ค่ะไอ้สามตัวเพิ่นเขียนให้เจ็ดเก้าศูนย์
ครับสามตัว
แล้วก็ห้าสองค่ะ
สามตัวเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
สองตัวนี่ห้าสองห้าสองนี่น้องก็จอมให้งวดที่ผ่านมาเด้ห้าสองเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
แม่นค่ะ
ยังบ่ทันออก
ค่ะยังไม่ทันได้ออก
งวดนี้เห็นอีกแล้ว เป็นตัว
ช่วงนี้เห็นอีกแล้วค่ะ
ห้าสองสองห้า <laughs> เจ็ดเก้าศูนย์ติครับ
ที่แรกคนไปเขียนไว้หนึ่งสี่กับหาสองเนี่ยค่ะแต่ที่นี่คนมานั่งใหม่เมื่อคืนนี่เพิ่นก็เลยเอาหนึ่งสี่ออกยันหลายตัว
ครับ ครับ
นี่เห็นแม่ว่าออกก็ได้ห้าผู้ใดมักหนึ่งสี่ก็เอาหนึ่งสี่
ครับ
ผู้ใดมักหาสองน้ำก็เอาหาสองคนก็ว่าแล้วแต่
แล้วแต่ติครับ
นี่แม่มักส่วนโตน้อยหนึ่งสี่นี่แม่ก็เลยจับไว้
อืม
แต่ว่าหาสองก็มักอยู่ดอกจ้างวดนี่
ครับ แต่ว่าสามตัวนี่เจ็ดเก้าศูนย์ติครับ
ค่ะ ตัวนี้ล่ะตัวที่ต้องลงทุนหลาย
แต่ว่าเลข อืมเจ็ดเก้าศูนย์นี่ มันสิเป็นจั่งซี้เดะเลขเจ็ดนี่ซอกงอกคือจั่งเลขหนึ่งพร้อมว่าซั่นบ่ครับรึจั่งใด
ค่ะเลขเจ็ดกับเพิ่นเขียนว่าแปลให้เป็นเลขหนึ่งนำสมมติว่า
อื ม
มันคิดว่ามันออกไปแล้วหนึ่งตัวนั้นเขาบ่เอาก็ได้เอาแต่เจ็ดก็ได้
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าแล้วแต่ผู้คนมักเนาะเพิ่นก็วางที่เพิ่นก็เลยเขียนตัวงอกไว้ให้หนึ่งเจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้แต่ว่าจริงๆเพื่อเขียนเจ็ดเก้าศูนย์นั่นล่ะ
ครับ อืม ครับ
เพิ่นนั้นมีปีกาขึ้นไปเป็นหนึ่งหาผู้ใดมองอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ
หาคนได้มองอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ เอ้อผมบ่ทันได้เบิ่ง LINE ไอ้คุณแม่น้องกระจอมส่งส่งกระดานมาไปฮึ
ส่งมาแล้วค่ะ
อ๋อส่งมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมสิเอาตัวอยู่ในกระดานนี่ล่ะอ่าเอาลงให้เพิ่นเบิ่งโลด
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่น้องเก้าจอมเพิ่นเขียนไว้ให้อยู่กระดานเนาะ
จ้ะ
เป็นต่องวดว่าเถาะไป
อันนี้มาซื้อรองเท้านักเรียนให้เพิ่นค่ะวัน
อ๋อมาซื้อรองเท้านักเรียน
พอดีคุณคุณน้าโอนตังมาให้ซื้อรองเท้า
ครับ
แล้วก็
<laughs>
ขอบคุณคุณน้าเราจะ เอฟ ซี เด้อที่ส่งเงินมาให้น้องไปซื้อรองเท้า
ครับ ครับ <laughs> นั่นล่ะ เอฟ ซี เพิ่นฝากมา
โรงเรียนสิเปิดแล้วว่าท่านได้ซื้อหยังน้ำมูค่ะก็สิไปซื้อมื้อนี้ล่ะ
ครับ ครับ เพิ่นฝากมาแปดร้อยครับ ผมก็เลยเติมไปพันสองให้มันเป็นสองพันแล้วก็นี่ล่าสุดนี่เพิ่นมีโอนมาอีกอยู่ห้าร้อย
จ้า ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิโอนไปไปให้น้องเพิ่น
จ้าจ้าจ้า
ทำบุญกับน้องเก้าจอม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมแต่จั่งใดก็สำหรับต่องวดก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปพิจารณาซะก่อน
ค่ะพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งก่อนค่ะคันมันคันมันมักก็หยิบจับไปก่อนคันบ่มักก็เบิ่งไปซะก่อนเนาะ
ครับ ครับ ส่วนโค้งสุดท้ายสิมาจั่งใดก็จั่งค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ งวดหกศูนย์งวดศูนย์หกเนี่ย มาโค้งสุดท้าย
งวดศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์นี่มางวดสุดท้ายค่ะ
โค้งสุดท้ายเลยมามามือสุดท้ายแล้วก็ส่วนลาไอ้ตัวหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ย
ค่ะ งวดสุดท้าย
มาคลิปแรกเลย เพราะว่ามาลงตอนอ่ามาลงตอนหลังจากบวงสรวงแล้ว
ค่ะ
เนาะครับเนาะอุ้ยแม่นบ่ล่ะหึ
เพิ่นก็พากันดีใจอยู่ค่ะว่าโอ้พอบวงสรวงแล้วเพิ่นเข้าสามตัวเลยเนาะก็พากันดีใจก็
แม่นบ่ ครับ
ปีนี้ก็เฮ็ดใหญ่กว่าทุกปีค่ะเพราะว่า
ครับ
ปีนี้มี เอฟ ซี เพิ่นบูชาองค์อมรินทร์มานำแล้วก็ได้มีขบวนแห่ทั้งรถแห่ทั้งรถรถรถแห่เพิ่นจ้างให้ค่ะรถแห่แล้วก็รถรถดนตรีรถอิหยังอีก
ครับ ครับ อื
หลายอย่างอยู่ค่ะปีนี้จัดใหญ่อยู่เป็นงานสองมื้อก็ขอบคุณ
ม ครับ
เอฟ ซี เนาะที่เพิ่น ยืนยันอยู่ต่อสู้
<laughs>
เพื่อน้ำค่ะ
ครับ สอง เอาสองงวดติดแล้วมาลุ้นว่าสิสามงวดติดได้บ่เนาะ เพราะว่าก็เคยอยู่คือกันสามงวดติดนี่
ค่ะค่ะ เอ่อส่วนมากอะเนาะเขาก็สิไปเขาก็สิไปมั่นใจอิหยังมากก็บ่ได้เนาะมันคือหวยก็เป็นให้เป็นว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะบ่ให้มอมเมาผู้ใดดอก
แม่นครับแม่นแม่นแม่น เป็นแนวทาง ครับ
ก็เป็นว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงถ้าเฮามีโชคมีลาภเฮาก็เสี่ยงกับน้องไป
ครับ
ถึงเวลาก็สิได้เองอะจ้ะบ่ได้ว่าให้มามอมเมาประชาชนหรืออิหยังดอกอันนี้
ครับ <laughs> ฮอด
เป็นความบันเทิงเนาะ
ครับ ถึงเวลาบุญเรามาฮอดก็ฮอดหม้องฮอดหว่างสิได้โชคได้ลาภมันก็สิมาโลดดอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ แม่นค่ะมันก็สิมาโลดดอกเฮาซื้อตัวใดก็ถือคือเก่าว่าแต่เฮามีดวง
ครับ
อ่าเนาะให้เป็นเบิ่งเป็นแนวทางไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อไป
ครับผม
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
<laughs> เอาเอา
บ่มีหยังให้ดอกน้องก็มีแต่แนวทางนี่ล่ะ
ครับ <chuckles> โอ้
จ้ะ
แนวทางนี่ก็ดีแล้วล่ะครับ
อ่า
เอาเดี๋ยวจั่งใดก็หาซื้อของให้น้องต่อซะครับอยู่โลโล
ที่นี่บ่ได้เอาเพิ่นมานำค่ะวันนี้เพิ่นมีแขกอยู่เลยบ่ได้เอามาค่ะ
อยู่เทิงห้าง อ๋อ มาคนเดียว อยู่เทิงห้าง
ค่ะอยู่โลตัส
ครับ
สาขาบัวใหญ่ค่ะ
อยู่หม้อใหญ่ติ
ค่ะ
เอาโอเคครับผม จั่งใดครับผม กะซั้นผมก็สิกวนส่ำนี้แหละ สิได้หากินข้าวกินปลาซะ บ่ายโมงแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ